สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ถ่ายรูป iPhone กันดีกว่านะครับทริคของเราวันนี้ก็คือเราจะใช้การถ่ายภาพบุคคลนะครับ เพื่อที่จะให้หลังเบลอนะครับ ผมเลือกภาพถ่ายบุคคลนะครับ แล้วก็ปรับรูรับแสงข้างบนนะฮะ ปรับเลยครับ เอาแบบเบลอสุดๆครับ 1.4 นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ 3x เลยครับ ของผมใช้ 13 Pro นะทริคของเราวันนี้นะครับ เราจะใช้โหมดถ่ายภาพตรงนี้ครับ เลือกเป็นแบบ แสงไฟสตูดิโอนะครับ เพื่อให้หน้าสว่างขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองถ่ายกันดูนะครับ ทริคอีกอันนึงนะฮะ แตะที่ใบหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ แสงขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้สว่างทั้งภาพนะครับ เห็นไหมสว่างขึ้นแล้ว ทีนี้ลองถ่ายนะครับ 1 2 3ปึ๊บ แล้วมาดูรูปกันนะครับ เห็นไหมครับโอ้สว่างวาบเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถแตะเข้าไปนะครับ กดแก้ไขได้นะฮะกดแก้ไขได้นะครับ อาจจะปรับรูรับแสงลงมาหน่อยครับ มันเบลอเกินไปเนี่ย ปรับลงมาหน่อยเห็นไหม ได้แล้วครับ แล้วก็ลองเลือกโหมดด้านล่างนะครับ ลองเลือกโหมดด้านล่างนะครับ ปรับดูนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นไหม แสงก็จะสวยไปอีกแบบนะครับลองเล่นดูเพื่อนๆลองเล่นดูลองเล่นดูประมาณนี้ฮะ อันนี้ผมเอาไปลองเข้าแอปอื่นนะครับ แล้วก็ปรับดูมันดีนะครับ ใช้ได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับ